สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ และก็ต้องขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้กับคุณหมอพลอยใสค่ะ วันนี้นะคะพลอยก็มาพร้อมกับสาระน่ารู้ข้อมูลดีๆที่นำมาฝากทุกคนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะพลอยก็จะพาให้ทุกคนเนี่ยได้มาทำความรู้จักกับสารสกัดจากธรรมชาติอย่างขิงนั่นเองค่ะ เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าขิงเนี่ยมีคุณสมบัติมากมาย อีกทั้งยังได้ยินชื่อมาตั้งแต่สมัยคัมภีร์ยาโบราณเลยใช่ไหมล่ะคะ แถมเจ้าตัวขิงเนี่ยก็ยังที่จะสามารถหารับประทานได้ง่าย แล้วก็มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่างมากเลยทีเดียวพลอยก็เลยอยากจะให้ทุกๆคนนะคะ ได้ทราบถึงคุณสมบัติสรรพคุณที่แท้จริงของเจ้าตัวขิงกันค่ะ เจ้าตัวสมุนไพรขิงนะคะ อุดมไปด้วยวิตามิน เกลือแร่ และแร่ธาตุต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย รวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยนะคะ นอกจากเจ้าตัวขิงเนี่ยจะมีส่วนที่จะเข้าไปช่วยบำรุงดูแลสุขภาพของเราในทุกๆส่วนได้แล้วเนี่ยก็ยังจะมีส่วนอย่างยิ่งเลยที่จะเข้าไปช่วยดูแลเกี่ยวกับระบบประสาทสมองทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย คลายความกังวล คลายความอ่อนเพลียอ่อนล้า อีกทั้งยังช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียนให้กับร่างกายของเราอีกด้วยค่ะ ด้วยเจ้าตัวขิงนะคะ เขาเป็นสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อนค่ะ จึงทำให้เราเนี่ยมักจะเห็นสรรพคุณที่ได้มีการระบุไว้ตามที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตำรายาไทย บัญชียาหลักแห่งชาติ หรือคนทั่วไปมักจะใช้ขิงเข้ามาช่วยในการบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อยเสียดท้องปวดเกร็งท้องหรืออาการคลื่นไส้อาเจียน แต่ว่าเจ้าตัวขิงมีดีกว่านั้นค่ะ โดยการศึกษาฤทธิ์ทางเภสัชวิทยานะคะ สารสกัดจากขิงที่เข้าไปช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ได้จากสารสำคัญที่มีชื่อว่าเจ้าตัวเมนทอลและจิงเจอรอลนั่นเองค่ะ โดยสารทั้งสองตัวนี้นะคะ จะเข้าไปกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อที่ระบบทางเดินอาหาร ให้มีการบีบตัวได้ดีมากยิ่งขึ้น จึงมีการขับลมออกมา ในส่วนของฤทธิ์ที่เข้าไปช่วยการหลั่งน้ำดีที่ลำไส้เล็กส่วนต้นนั้นเนี่ยก็จะเป็นการทำงานของสารสำคัญอย่างเจ้าตัวอะซิโตนที่ได้จากเหง้าขิงค่ะ นอกจากนี้นะคะยังพบอีกนะคะว่าการรับประทานสารสกัดจากขิง เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัม มีส่วนที่จะเข้าไปช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหวของกระเพาะอาหารและลำไส้ของร่างกายของเราได้อีกด้วย นอกจากนี้นะคะ การศึกษาฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาเนี่ยก็ยังได้มีการระบุอีกมากมายเลยนะคะว่าเจ้าตัวสารสกัดจากขิง มีส่วนที่จะเข้าไปช่วยลดการอักเสบของลำไส้ใหญ่ บรรเทาอาการท้องเสีย บรรเทาอาการหดเกร็งของลำไส้ อีกทั้งยังช่วยยับยั้งแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคกระเพาะอาหารได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังพบบทความสุขภาพของคณะเภสัชศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ที่ได้มีการพูดถึงการศึกษาทางคลินิกเกี่ยวกับขิง ในเรื่องของการป้องกันและบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียน จากการเมารถเมาเรือค่ะ โดยในการศึกษานี้นะคะ ได้มีการระบุไว้ว่า ขิงผงขนาด เก้าร้อยสี่สิบ มิลลิกรัม มีประสิทธิผลดีกว่าไดเมนไฮดริเนตขนาด หนึ่งร้อย มิลลิกรัม ในการที่จะเข้าไปช่วยป้องกันการเกิด motion sickness จากการนั่งเก้าอี้หมุน โดยเป็นผลจากการออกฤทธิ์ผ่านทางเดินอาหาร โดยที่เข้าไปเพิ่มการเคลื่อนไหวของกระเพาะนั่นเองค่ะเรายังพบการศึกษากับกลุ่มนักเรียนนายเรือนะคะ พบว่าขิงผง หนึ่ง กรัม สามารถที่จะช่วยลดแนวโน้มในการเกิดการอาเจียน และอาการเหงื่อออกตัวเย็น จากการเมาเรือได้ดีกว่ายาหลอกอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะ และหลังจากที่รับประทานยา สี่ ชั่วโมง ในการเปรียบเทียบประสิทธิผลในการป้องกันการเมาเรือของยา เจ็ด ชนิดกับกลุ่มอาสาสมัคร หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า รายพบว่าขิงมีประสิทธิผลไม่แตกต่างจากยาอื่นๆที่ทำการทดลอง และยังมีการศึกษาอีกนะคะว่าการรับประทานขิงผงขนาด หนึ่ง กรัมต่อวัน สามารถที่จะช่วยป้องกันอาการคลื่นไส้จากการเมารถเมาเรือได้ค่ะ อีกทั้งยังมีการศึกษาทางคลินิกเกี่ยวกับการบรรเทาอาการอักเสบโดยในผู้ป่วยข้อเสื่อมบริเวณเข่าที่มีระดับความปวดอยู่ในระดับปานกลางถึงรุนแรง สองร้อยหกสิบเอ็ด ราย ได้รับสารสกัดขิงหรือยาหลอกวันละ สอง ครั้งพบว่าสารสกัดจากขิงสามารถที่จะช่วยบรรเทาอาการปวดได้ดีกว่ายาหลอกอย่างมีนัยสำคัญ และมีอาการไม่พึงประสงค์บริเวณทางเดินอาหารในกลุ่มที่ได้รับสารสกัดจากขิงในจำนวน ห้าสิบเอ็ด ราย ซึ่งเป็นกลุ่มที่มากกว่ากลุ่มที่ได้รับยาหลอกจำนวน ยี่สิบเก้า ราย ดังนั้นนะคะ ในสารสกัดจากขิงเนี่ยจึงมีส่วนที่จะเข้าไปช่วยบรรเทาอาการปวดได้ในระดับปานกลาง มีความปลอดภัยสูง โดยมีเพียงอาการไม่พึงประสงค์บริเวณทางเดินอาหารอย่างอ่อนเท่านั้นค่ะ และก็ยังได้มีการศึกษาต่อนะคะ ในผู้ป่วยข้อเข่าอักเสบจำนวน ยี่สิบเก้า ราย ที่มีสารสกัดจากขิงในปริมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม วันละ สี่ ครั้งต่อวันนาน หก เดือนค่ะ โดยพบว่าสารสกัดจากขิงประสิทธิผลในระยะ สาม เดือนแรกนะคะ เทียบเท่ากับกลุ่มยาหลอก แต่ในระยะ สาม เดือนหลัง การศึกษาแบบ crossover พบว่าสารสกัดจากขิงสามารถที่จะบรรเทาอาการปวดได้ดีกว่ายาหลอกอย่างมีนัยสำคัญ โดยมีการศึกษาต่อทางฤทธิ์ในการลดอาการปวดข้อ การศึกษานี้นะคะเป็นผู้ป่วยในกลุ่มไขข้ออักเสบจำนวน ยี่สิบแปด คน และเป็นกลุ่มที่มีข้อเสื่อม สิบแปด คน รวมถึงกลุ่มอาสาสมัครที่มีอาการทางกล้ามเนื้อจำนวน สิบ คน โดยได้รับประทานสารสกัดจากขิงในหลายๆ ขนาดเป็นระยะเวลาตั้งแต่ สาม เดือนถึง สองจุดห้า ปี พบว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยโรคข้อมีอาการปวดและบวมลดลง รวมถึงในกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการทางกล้ามเนื้อทั้งหมดเลยนะคะ หายปวด ซึ่งกลไกในการลดอาการปวด เนื่องมาจากการยับยั้งการสร้างพอสตาแกลนดินและลิวโคไตรอีน เมื่อผู้ป่วยโรคข้ออักเสบจำนวน เจ็ด คนนะคะ รับประทานสารสกัดจากขิงขนาด ห้า กรัมต่อวันนาน สาม เดือน พบว่ามีผลในการลดอาการอักเสบ ปวดบวม และอาการข้อขัดของผู้ป่วยได้ค่ะ อีกทั้งเรายังพบการศึกษาผลของขิงในกลุ่มผู้ป่วยของโรคข้อเสื่อมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เปรียบเทียบกับยาไอบูโปรเฟนและยาหลอก พบว่าผู้ป่วยกลุ่มที่ได้รับประทานสารสกัดจากขิงขนาด สามสิบ มิลลิกรัม สอง ครั้งต่อวัน และกลุ่มที่ได้รับไอบูโปรเฟนขนาด สี่ร้อย มิลลิกรัม สาม ครั้งต่อวันนาน หนึ่ง เดือน จะมีอาการปวดบวมและอักเสบที่บริเวณข้อลดลงกว่ากลุ่มที่ได้รับยาหลอก ซึ่งขิงและยาไอบูโปรเฟนนะคะ จะเห็นได้ว่าให้ผลการรักษาที่ไม่แตกต่างกันค่ะ สำหรับข้อควรระมัดระวังในการรับประทานสารสกัดจากขิงนะคะ ไม่แนะนำให้รับประทานร่วมกับกลุ่มยา หรือกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ไปมีผลต่อการแข็งตัวของเลือดค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะรับประทานสารสกัดจากขิง เพื่อให้ง่ายต่อการรับประทาน ไม่มีเรื่องกลิ่นไปรบกวน มีการละลายแตกตัวดูดซึมที่ดี แนะนำให้ลองมองหาผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในรูปแบบของสารสกัดที่พัฒนามาเป็นแคปซูลนิ่มหรือ softgel มาลองรับประทานดูนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่เราไม่ควรมองข้ามค่ะสำหรับคนที่มีโรคประจำตัว มียาที่ต้องทานเป็นประจำ ก่อนที่จะตัดสินใจรับประทาน ควรที่จะเข้าขอคำปรึกษาจากแพทย์ เภสัชกร หรือผู้เชี่ยวชาญ ก่อนที่จะตัดสินใจรับประทานจะดีที่สุดนะคะ สำหรับวันนี้เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะได้รับข้อมูลเรื่องราวดีๆ ไปไม่มากก็น้อยเลยใช่ไหมล่ะคะ สำหรับใครนะคะที่มีข้อคิดเห็นหรือข้อมูลที่อยากจะแลกเปลี่ยน ก็สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอด้านล่างนี้ได้เลยค่ะหรือถ้าหากใครนะคะที่อยากจะต้องการปรึกษาหรือขอข้อมูลกับทางทีมเภสัชกรของเรา ก็สามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้พลอยต้องขอลาไปก่อนและเอาไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ